มันคือที่ทาปากใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่ครับ ทาไหม
ทา
ทาดีๆ นั่งทาดีๆ
ออกไหม
ทาสิ
แม่ดูหน่อย
อ่ะก็ดีละอ่ะดูกระจกนี่ไงกระจก
ไม่ออก ไม่ออก
อ่ะไหนดูซิมีสีไหม
ไม่มี
ไหนเงยหน้าขึ้นให้ผู้ชมดู โอ้โห สวยจังเลย ไม่มีสีใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
โอเค ไหนเงยหน้า เงยหน้าดู ทำยังไง เม้มปากยังไง
อย่างนี้
อือหือ ใครสอนให้ทำแบบนั้น
พ่อ
เหรอ เอาพ่อสอนให้น้องทาลิปสติกเหรอ หือ ไหนยิ้มสิสวยไหม โอเค ทำไมปากกว้างจังเลย
อืม อืม อืม
พอแล้ว
อร่อย
อืม อร่อยเฉย ไหนส่องกระจกดูสิ
นนนนน ไม่ออก
ตัวผู้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ใช่
ไหนผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ
อ่ะแม่มีสีส้มด้วยเหรอ
ครับผม
แม่มีสีส้มด้วยเหรอ
อือฮึ
สีส้มแม่ซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจากจันทบุรี
แต่ว่าปลาหวานไม่มีสีส้ม
อือฮึ เก็บได้ยัง
ยังยัง
เดี๋ยวมันหักนะ มันจะหัก นานแม่ว่าแล้วไม่มีผิด หักจนได้
เอาขึ้นมา
เอาหมุนอันนั้นลงก่อน หมุนลงก่อนแล้วค่อยเอาอันนี้ใส่
หมุนอันนี้
อืม หมุนลงข้างล่าง หมุน หมุนลง หมุนลงไม่ใช่หมุนขึ้นลง โอเค
แล้วก็เอา
อันนี้ใส่ โอเค อ่า แล้วก็หมุนลงคืน
ลงคืน
ได้ไหม
เดี๋ยว
น้องก็น้องหมุนขึ้นทำไมล่ะ
อะไรนะ เอามือมันเป็นแบบนี้แล้วอ่ะ
ใส่ได้ไหม หมุนลงได้ยัง
แต่แล้ว
อ่า แล้วก็เอานั้นใส่เข้าไป อ่า แล้วก็เอามือดันเข้าไป โอเค อ่า น้องก็ปิดฝาครับ อย่าเล่น
อันนี้
อ่า แล้วน้องทำของแม่พังน้องต้องทำยังไง
ต้องเอาอันนี้มันลงก่อน
อ่า โอเค น้องต้องทำยังไง ทำของคนอื่นพัง
ต้องเอาอันนี้มันลงก่อน
ขอโทษหรือยัง ทำของแม่พัง
ขอโทษค่ะ
อืม